มันยับไป ลองลองเบิ่งอีกจุดหนึ่งทุกคน ไก่กันอยู่ทางนี้ กันอากาศอยู่ ลองเบิ่งว่ามันสิมาบ่นะ ลองมาหลายจุดแล้วไก่บ่เข้าจักเทื่อทุกคน ลองเบิ่งอีกจุดนี้กันบ่เข้าอยู่บ้านนี่ย่างมาหาบ่แลมละ มิดจิเลยทุกคนเลย บ่เข้านะ คันตอบอยู่เทิงบ่ ก็มิดเลยคันตอบสี่ห้าบาทแล้วก็ มิดเลยทุกคนเลย ไปเดี๋ยว เก็บเป็นปีสามแล้วกันแล้วขึ้นไปหาบ่แลมมึง ได้ยินเสียงลั่นบ่ฮู้ว่าแม่นบ่แลมบ่นะ พูดละเดี๋ยวจะไปว่ากันอีกเทื่อนึงว่าสิเอาอะไรต่อ ไก่หลายทุกคนเลยไก่ ห่าวคันแซวๆอยู่แต่ว่าต่อบ่เข้านะ ทุกคน ย่างลงมาห้วย มันออกมาแฮะ กับปูแดงนะ โอ้ตัวเราเห็น ก่อนหน้านี้ก็เห็นอยู่ทุกคนนี่ ตัวนี้ก็ปูค่ายตัวนี้ พอปูค่าย ไข่ทุกคน เด้อจะให้เบิ่งไข่มัน ไข่กับปูค่ายเต็มท้องเลย ตัวนี้มันไข่เดี๋ยวปะมันให้มัน ให้มันไปออกแม่แพ้ลูกทุกคน เอาแต่กระปูแดงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มือนี่มือ รู้สึกว่าเห็นเห็นหลายตัวเลย ปูกระปูแดง แต่ว่าเขาไม่ได้จับนะ มันอยู่น้ำแคมหัวเนี่ยทุกคน มีแต่หูกระปูแดงแถวนี้ เบิ้งลองจับเบิ้ง แต่ลองเลาะเบิ้งน้ำหัวนี่ทุกคน ยังเลาะเบิ้งตามหัวนี่วะ มันจะออกมาลายบ่ หรือออกมาแค่บางตัว ฝนตกนะมันออกมาทุกคน คืออะไรคือเห็นห้อยตีนกลับมาท่าน
ออกมากินนี่แล้ว
เออ
ยิงไก่กันนี่
พี่ได้ใช้
ไก่ผูบักใหญ่หางหลักดินตะสะตะสะแล่นไปแล่นมา
พี่ได้ใช้
นี่เด้ในดงนี่เด้
อ้าว เออเสียงปืนนั่น คือยิงแต่เฮิงเติมแต่แต่คอยยังอยู่พี่
เออยิ่งโดนแต่เราค่อยๆเวียนเวียนมาหาโตกันมันคันเด้ไก่อ่อนได้ไง
เป็นอะไร
คนสาเลยนั่นสิถือบ่คักเพราะมันมีเครือบ้างทางหน้านะเห็นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่แล้วก็มีคอนใหม่หลอนอีก บ่มาจากเถื่ออ้าว
เห็ดเลย
เห็ดเลยตั้ม ดิ้น ไปเลย มาเบิ่งคนยายสะอยู่
ไปตายนะ
นั่นแหละ
เอ้ามันจะได้บริหารมึง
แล้วมันแล่นเลย มันกันบ่ได้นำเลย
มันบริบิน
หึ
แต่เลย
แล่นบุเลย
โอ้ยอยู่ในหันแล้วขนาดน่ะ
คนอาจจะเป็นคนแถวแถวเอิกมัน ก็แน่ใส่บอลเอิกนะของมันมันมันมีเครือนะคิดว่าน่าสิ
หามึงข้างในเลย
บ่เห็นร่องรอย น่าน่าสิบ่ทันตายนะ
ไม่ได้หาหา หาทำแล้วมันไปนะ
อืมบ่เห็น
โอ้
น่าสิถึก ถึกลูกบาลดำมีดำได้แล้ว
แต่ว่าบินไม่ได้แล้ว
ก็บินก็บินต่ำๆหนึ่งบินกระตากกระตากแล้วก็แล่น
ทางแลนทางบิน
อ่า
โอ้ยแต่ว่าอยู่ในในทางไปยะจ้ะ
น่าน่าสิบ่อยู่ดอกเพราะว่า มันมีเครือหลาย
โอ้ยไม่ใช่ลูกโดด
ลูกโดดก็จักไปทางใดยันบ่ถือซ้ำลูกโดดนี่
แล้วซะว่านั่นนะ กลับก่อนวะ
ลูกก็บ่ค่อยสบายเนี่ยนะเป็นหวัด
เออ เอา
มันก็เลยให้กลับ
เมียโทรนำเลยทุกคนเลย ก็ มีแต่บอแหลมกลับก่อนทุกคนเลย เพราะว่าบอบอลกับพระแนนน่ะว่าสิออกมาแต่บ่ฮู้ว่าสิออกมาบ่ช่องบ่ เดี๋ยวเราจะเราถ่าอยู่พี่แหละถ่าทีมงานออกมา ใกล้กับคันอยู่กินนี่ก็อยู่นี่ เดี๋ยว ถ่าทีมงานออกมาพุ่นแหละจังว่าอีกเทื่อนึงเดี๋ยวเพิ่นเอาไก่ต่อออกมา เฮารู้สึกว่าต่อแบบต่อเสียงต่อกอยมันบ่เข้าทุกคน ทั้งๆที่ไก่ห่าวอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราถ่าทีมงานกลับออกมาอีกเทื่อนึงเดี๋ยวบอแหลมเดินทางกลับก่อนมื้อนี้
ทางกลับก่อนไปแล้วเบิ่ง โอกาสหน้าสิได้ออกมาสุดได้ <laughs> ลูกบ่ค่อยสบายกันเลยไปบ่สะดวกปานใดนะ
เออ ไป โอเค อ๋อ บ่ถึกทุกคน กู แต่จังหวะบ่ถึก โอ้ เสียดายเด้ ยิ่งบุบ่าไม้มาแล้วทุกคนเลย กู แล้ว บ่เห็นขน ไก่ย่างมาเนี่ยทุกคน โอ้ย แฮวยิ่งบุมาทุกคน บุป่ามาเลย นี่นะ บอกว่ามันมันมีส่องเนาะหนึ่งพอพอเห็นเป็นตัวไก่แล้วก็ อย่ามันบอกเข้าไปหาเขาอีกนะอย่ามัน มันตื่นแหละทุกคนรู้สึกว่าไก่มันมันมามันชึ่งแบบมันระแวงเลย อยู่แถวๆนี่นะ กู แล้ว นายดิ โอ้ยไปซ้ำทุกคนเลย เอา ใครอยู่เทิงหัว เป็นไง บทสวนกันกับบอแลมเลยบ่ เอาไว้
เป็นอะไร
ยิงไกลบ่ถือกิน
เจ้ายิง
เออ
โอ้
โอ้ยมันมัน
เนี่ยนี่ก็พากันมา
มัน แนมบ่เห็นมันคักก็ได้ มันตื่นแล้วมามันซึ้งจึกแหละมันคือสิไปนี่แหละ
อืม
แต่มันอวยออกเซ็ตว่ะ แนมเห็นมันบางๆหกวันหกนะแต่ว่าพอแต่เบิ่งเป็นเบิ่งออกว่าเป็นตัวไก่ บุไปเลย บ่ถือจ้อย
คือ
แล้วสาด
ตัวคันเนี่ยเนี่ย
บ่ไก่น้อยอยู่พี่
เออไก่คันจักโต
โอ้ยไก่หลายมื้อเช้านี่มาอยู่ในนี่ไก่เป็นสิบ ตัวมันคันอยู่ในนี่ประมาณสามตัวอยู่คนละแจคันต่อไปต่อกันมาอยู่อยู่คือสิเข้าหากัน แอดก็มาฮอดแล้วทุกคนเลย บอลก็มาบอลมาแล้วก็ลงไปก่อนว่ะตะวิดว่าสิทาพัดแอดแต่ว่าเดี๋ยวไปเลาะทาก่อนว่ะ ไปทางพี่นะ เหลือแต่ พัดแอดกำลังมาฮอดจะไปทางไหนบ่นี่
ไปสิขึ้นเนื้อ
ขึ้นเหนือวะ ไปเดี๋ยวเราสิลงใต้บ่นี่เอา สามในพานร่วมกันเลย ให้มันได้น่ากินได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังพอได้กินเขาเดี๋ยวนี้
เขาละลา
<laughs> คือเก่าแล้วมีน่ากินครับ
อ๋อเขาไปเดินเขา
ก็แจวมันอยู่อะไร
เจียวอยู่บ่รถ
เออเอาโอเคแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวลงไปหาแนวกินก่อน จังหวะเลาะเบิ่งตื้มอีกก่อน
อ่านกน้อยนกไปเลยก็ยิ่งหำหมดแล้ว
อืมเบิ่งนี่แหละ ได้ยินแต่เสียงไก่ทุกคน แต่โอ้โหโตมันจะใส่ ได้ยินเสียงอยู่ เห็นแล้วทุกคนเลย โอ้บินเข้าไปป่าพุ่นนะ เดี๋ยวจะอ้อมไปข้างนี้ ไปดักอยู่ทางในพุ่น มันต้องเข้าไปนอนอยู่ดอนนี่แหละ ไปดักมันขึ้นคอนนอนนะ ไป ได้บอลนะทุกคน เอาว่าจะนั่งอยู่มองนี่นะ ซองมาไกลมันอาจจะเข้ามานอนแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวมันนั่งดักเหมือนกันทุกคน แต่นี่หาคำ ต้องมีไก่เข้ามาแล้ววะ หลานอะไรทุกคน นอนได้ยิงละ ตุ๊ก ไก่แม่ไก่แม่ปตายปตาย โอ้ แน่ โอ้ ในที่สุดทุกคน โอ้นั่งถึงมองคักเลย เขามาถึงหัวเขาเลย นี่ เรียบร้อยทุกคน ไก่แม่ไก่แม่โอ้ พอดีมืดนะ โอ้พี่ขนาด สุดยอดเลยทุกคน เป็นไดบาปนี่ อืม ไก่แม่ทุกคนเลย อ่าต่อ อ่ามันมันทุกคน โอ้ย มืดทุกคนเลย ในที่สุดก็แก้มือได้ นี่ ไก่แม่ทุกคน โอ้โต กำลังดีเลยผู้ดีงามเลยทุกคนเลย อ๋อเริ่มมืดเลย มันเริ่มบินมา จะมานอนนะทุกคน เนี่ย จับพอดีจับปลายไม้นะเลย เฮาก็นั่งอย่างพอดีจังหวะคักเลย พอได้ยินเสียงไก่ผูคันอยู่บ่ไกลปานใดเนี่ย คิดว่ามันต้องมานอนแต่นี่แหละคิดว่า เฮาก็นั่งถึงมองจบเจือทุกคนเลยพอดีเขามาถึงหัวเลย เอา เดี๋ยวยัดปืนแล้วก็ นั่งเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนทุกคน บางทีมีเขามาใหม่นะ สักหน่อยจึงออกไปหาทีมงานนะ มืดแห้งแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวกลับออกไปหาทีมงานก่อน คือสิบ่มีไก่เขามาอีกแล้วแหละเดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานเฮา มีผู้มานแล้วบ่นะ บ่มีไผมาอีกทุกคนเลย ทีมงานเฮายังมันมาอีกนะ ว่าเฮาอยู่บ่ไกลกับอันนั้นปานใด ย่างมาคราวเดียวก็ฮอดนะ แต่ว่า ทีมงานเฮาบ่ฮู้ว่าไปไกลส่ำใดนะ เดี๋ยวดังไฟถาก่อน นี่พอดีไฟลุกกับทีมงานเฮาก็มาพอดีเลย มาออกมามอบตัว พากันจูดบังพวกบุบั่มบุบั่มอยู่
ออกเลยเด้
ออกแล้วดิ
หมด
นี่
จากโตมีเท่านั้น
เท่านั้น
มาบอลมาตัวหนึ่งเฮ้ยพี่เท่านั้นว่าได้ ของเจ้าสองบาทนะเขาจื้อเสียง อันเด้ ฮะ
โอ้
เมียคือ
ของแท้
คือแดงแล้วนี่ แล้ว สบอล
ยัง
ขอว่าแม่แล้วได้นี่
เออ
โอ้ใหญ่ปะนี่วะ
อืม
โอ้แมนอีหลีเห็นบ่ว่าแล้ว อืม ทุกคน อ๋อเธอโอ้บักใหญ่เลยนี่ ใหญ่เลยใหญ่กูเขาได้ตอนนั้น
เออ
บักหลายเลย
ก็เชื่องอีก <laughs> โอ
เห็นเชือกอีก้ เรียบร้อยเห็นบ่เจอแล้วเห็นบ่
โอ้มันเชื่องแล้วรอบเดี
เออมันแลนกันมาใส่คนใหญ่ๆอันนี้เห็นบ่
เอาไก่ขันนะฮะว่า
เออ
อัน โต้ไก่โต้มีเฮาอยู่ใส่มันก็สิเฮามาหาไก่ตัวนั้นแหละ
เออเออ
คิดว่า
หมอนี่ก็อยากอันนั้นไก่ได้หมอนี่
เออ
หมดเพิ่นได้มากินไก่
แล้วค่อยนั่งอยู่ท่า หึงเติบ
โอ
ก็ค่อยแน้มเห็นแต่ไก่พุ่นลิบๆๆโอ้สมพรเลย
เออ
จูบมือแจ๊กแจ๊กสามบาทเท่านั้นแหละแลนดิ่งเลือบาบมาเชื่อ
อ๋อตะ บัดเพิ่นสิหมาน
เออแลนมาเชื่อเลยพอดีช่ำ
<laughs> โอ้แต่ว่ามื้อนี้พุ่นละแต้มพุ่นละแต้มนะมีไผน้อยหน้าไผเลยนี่เนาะ
ช่ำ ช่ำเงาไม่แดงนี่
อ๋อตัวจำมาแล้วเนาะ
โอ้โห
ทางพี่ได้คุยเอา
ปังลง
อืมบัวแล้วอันนี้ระยะสมควรอยู่ตัวนี้
<laughs> เออคันเพิ่นยิงนะเพิ่นเคยยิงบ่ค่อยยิงไก่จักเทื่อดอก
ตามอาชีพไปแล้ว
ฉันชื่อเซ็ตชองเลยได้ไก่
พูดแล้ว
ตอนนี้ ลกคนไก่ คั่วไก่คั่วนี่ถาก่อนทุกคนเลย อ่าตอนนี้พานแอดอ่า ออกไปหาเบิ่งเครื่องปรุง <laughs> เพราะว่า เฮาออกมานะเฮาอ่านแตวิที่แรกเฮามากับบอแลมนะว่าจะพากันมา เนาะอันนั้นแหละก็กลับเมื่อนะทุกคนบ่คิดว่าจะได้ นอนพี่ บัดพอดีบอแลมมีเวียกจะกลับเมื่อก่อนนะพอดีบอลกับพานแอดจะออกมานำหลัง ก็เลยว่าออกมามาว่าออกมานอนพี่เขาก็เลยบ่ได้เตรียมเครื่องปรุงมาทุกคนเลย อัน ตอนนี้ก็เลยพานแอดออกไปหายืมอยู่นำ นี่แหละเทียงคนหูจักเพิ่นแถวใกล้นี่แหละทุกคนเพราะว่าแถวนี้น่ะเพิ่นหูจักหลายอยู่ จนบอลลงไปเอาตกไปตักน้ำขึ้นมาคือที่มัน มาเตรียมครัวเนี่ยทุกคนเขาก็ ลกคนไก่ถ่า เมนูก็จักสิเป็นแบบใดแหละทุกคนเลยลองเบิ่งว่า พาแนดสิได้ยังมาคันเบิ่งตอนนั้นแหละทุกคนเลยมันจักสิฮู้ว่าเมนูเฮาสิเป็นเมนูหยังนะ แต่ว่ามันยาวกว่านี้ด้วยเขาซ่าเขาเห็นเขายิงตอนนั้น
เห็นในคลิป
บ่ได้เขายิงตอนนั้น ยิงเท่าหนึ่งก็บ่ได้ ยิงบ่ถือ อ่าก็จะมาสิ่งมาแทน อ่าก็ ฮะ
เบอร์นะวงยงอยู่
<laughs> เอากำลังกำลังเผาอยู่ เป็นอะไร
ได้อยู่
ได้อยู่
ไปขอเด้อ
ได้ได้
<laughs> ไปขอแล้วมันก็เจ้าอยู่แคมป์นี่
เออ
ครบอยู่อะไร
ฮะ
ได้แบบได้ได้แบบ
โยเลยตะเกียบเป็นโน่แล้วเย็นนะนะ
เออได้แบบปิ้งเนาะ
ได้แบบติ้งกันละ
เอาได้แบบปิ้งซะ
ขอน้ำมูเฮ้ยอย่ามาขอจนครบจนโทนหรอก
เออ
เอาไปเลียวเบิ่งหน้าเนี่ยแล้วเหรอ
ยืม ข้อหมอเนี่ยด้วยแต่บุ้ยหมอพ่อมันจะแค่คักนี่แล้วเนาะ เอาได้เป็นเมนูปิ้งทุกคน คันปิ้งกะสิบ่แม่นสิบ่วิดไก่เนาะ เพราะว่าหมอนั่น
ปิ้งกับปิ้งกินละล่ะ
ได้อยู่เกิดเป็นโน่ได้หลาย
หมอนั่นมันมันปิ้งบ่เป็นกินได้ทุกคนมันเพราะว่า
อ๋อจะโทษ
กินมันจะแห้งเนี่ย เราต้อง อบตัวนั้นจะเป็นแซ่บเดี๋ยวเราจะย่างๆไว้ให้จำหนึ่งให้เพราะว่าบ่ให้มันมันบูดมันเน่าแล้วก็ไอ้เมื่อไว้มาเฮ็ดอยู่บ้านทุกคน บ่วิดไก่ซะ พากันลงมาเฮ็ดครัวอยู่ห้วยเพื่อนทุกคนเลยเพราะว่า มันมีน้ำนะอยู่ห้วยนี่ก็เลย ลงมาครัวอยู่นี่ นี่แหละ ครัวแล้วจะเอาขึ้นไปปิ้งอยู่ สบายแต่ มีน้ำห้วยเนาะ สันๆ แห้งขี้ยาก แต่ว่าเมนูเฮาก็คือฮู้แล้วทุกคนเลย ปิ้งเพราะว่า เครื่องปรุงเฮามีบ่ครบ ปิ้งเอาไก่แม่เพราะว่ามันมันเนี่ย แต่ว่าบอลกำลังคั่วอยู่
ตัดไป สามคนเท่านี้แหละ
เออจักสิไผแน่แล้วเบิ่งเพาะกันน้ำอื่น
นี่
อัน ใส่เลย เขาจะมอบเราได้มืออื่นน่ะได้
บ้างดีนะไก่เนี้ยนะ
สุกแล้วทุกคนเลย เหลืองงามเลย จัน จันพรเฮานี่ก็มันขนาดเลยโอ้ยสวดชวด ไก่นี่ก็มันทุกคนไก่แม่นี่ อ่ะเดี๋ยวเอาออกไปพักไปยัง แล้วก็ได้เรื่องแล้วทุกคน ไปพักกินก่อนนะ ยุบเขาเลย
มามากับบเละ
ส่วนอื่นมันกรอบๆเด้
ก็
ที่กรอบๆนั่นเนี่ยมันขักมันแบบแบบว่ามันรีดมันมันออกมาคักนะ
อืม
อืม
อ๋อจากมันใช่เนาะ
คักลีน สุดยอดเลย เตรียมพร้อมแล้วเขากับเจียวเสร็จ ย่างแต่ มันเกลือกับปรุงนัวเมื่อกี้นี่ทุกคนเลยก็เลยเดี๋ยวไปไปคอน้ำข้าเจ้านะ
ที่จริงเฮาปิ้งทาแจวก็ได้
เฮ้ยมันหมดโมโน่จำเกิดเป็นโน่น
ย่านนั้น ย่านนั้นยัดเจียวบ่พอจำ
อืมแน่
ลุยบาท อืม อืม โอ้ย
เสียบช่วย
อืม มาทุกคน อืม โอ้ยำกรอบอีก อืม แม่นบ่ สมๆขึ้นมากรอบ
อืม
ไปเหตุผล
อืมมันไปเหตุผลได้เนาะเหมือนเนาะ
เออยืมคำเบาไก่มาใช้แล้วตัวนั้น
อืม
ตบจนเอิกช้ำมาเลยนะ
ไม่ตบอึกแล้ว
เดี๋ยว ขึ้น ขึ้นได้ห่อเพิ่นหอมนี่สิเอายาเคี้ยวไปให้เพิ่นอยู่ ยาหนวดไปเพิ่นท่าอยู่ เพิ่นมาในช่วงนี้ เน้นเอิกเคี้ยว
หมดแล้วสองโต้แล้ว
หมดแล้วได้สองตัวแล้วรอบนี้ไม่ได้เลยเลย
แม่นบ่ อืม อันอยู่ว่ากินทุกคนเลยนั่นแหละ คือกับการเสี่ยงดวงอันหนึ่ง บ่แน่บ่นอนว่าสิได้หยังไปแต่ละเทื่อกะ
บรามดวงบริม
หมอแดนมาแท้ๆก็ยังได้เมื่อ มานำกันแท้ๆได้มื้อนี้ มาสองคนก่อนกับบ่แดม เพิ่นก็ยิงไก่ หักบ่ได้มื้อ ยิงไก่บ่ได้แม่ก็โทรนำมาเลย
มันไกลบ่ได้เมื่อเลย
อิ่มแล้วทุกคนเลยเหลือแต่บอบอนบัด เมียนเมียนท่ายซะ ส่วน สองสหายนี่ก็
หมกมันอีกเลย
ผู้ดีเออผู้ดีคักแล้วนะ
อืม อ๋อพอพอพอ
อืม พอแล้วสำนี่ป้าดตัว คักอะไร
อู้เบิ่งกว่า
อืม เด้งก็คืงอยู่เดี๋ยวเออหอยไว้มืออื่นจะ
อู้เน้นนิบเลยผู้
เอาเมื่อเห็ดกินอยู่บ้าน ป้าดตัว เหลืองคักอะไร
สองโลสามโลผู้กำเขาดีกับไก่นี่นะ
เออเออนักไม่ปิ้ง
บ่แล้วขายกะโลนึงเลยเด้
กินข้าวแล้วเลยนะได้นี่ ต้มกาแฟ
ต้มแดงกาแฟ
ต้ม สินอนได้แต่ว่าต้องกินกาแฟก่อน
นี่ทำไม เฮ้ย
โดนเติบเลยบ่ได้ออกมานอนป่าทุกคนเลย ว่ามามื้อนี้ก็มาน ปุละแต้มละแต้มเลยมามาก็ถือว่าโอเคแล้วมื้อนี้มานเสียดายแต่ บ่แลมเมื่อปะทุกคนเลย เพราะว่าลูกบ่สบายนะเมียเพิ่นโทรนำเลยได้เมื่อ ที่ก็ว่าพุ่นละถือเมื่อบ้านพุ่นละกันเพิ่นสิมากินนำกะ เพราะว่าเฮายังจงไว้อยู่สองตัว มื้ออื่นเช้าจังว่ากันอีกเทื่อนึงเดี๋ยวจัง อ่าติดตามเบิ่งคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนเลยคลิปนี้ก็สิได้โจ้ไว้ส่ำนี้แหละกินข้าวแล้วก็พักผ่อนซะก่อน มื้ออื่นเช้าก็หลายคนก็มีเป้าหมายไปแล้วแหละมื้ออื่นแต่ว่าจักสิเป็นอะไรเนี่ยติดตามมานำกันนะสิมานบ่มานมื้ออื่นเช้าทุกคนคลิปนี้ก็จะได้ลาพี่น้องส่ำนี้แหละบ๊ายบาย